สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพลฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ ผมมีข่าวดีที่จะมาบอก FC เห็นคอมเมนต์เข้ามาว่าเกอดหรือเกน่าฮิ ทำไมไม่ถูกดำเนินคดีผมประกาศตรงนี้เลยว่า เตรียมถูกฟ้องแน่นอนถ้าคดีนี้ปปง.ส่งหนังสือมาว่านายชัยพลวิภา ตรวจสอบแล้วไม่พบการกระทำความผิด คนที่มีชื่อไปร้องเรียนเตรียมตัวกันได้เลยประกาศไว้ตรงนี้เลยคุณไปร้องเรียนที่ปปง.บุคคลที่ร้องเรียนเข้าไปน่ะเตรียมตัวรับกรรมได้เลยสิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้เป็นเรื่องจากดาวอังคารแม้กระทั่งเกิบหรือเกมาจากดาวอังคารไม่ได้พาดพิงใครประกาศไว้ตรงนี้เลยคนที่มีชื่อคำร้องเรียนเข้าไปน่ะกรุณาเตรียมตัวถ้ามีจดหมายกลับมาหาลุงป้าว่านายชัยพลวิภานางสมพรหลาโพตรวจสอบแล้วไม่มีการกระทำความผิดในฐานฟอกเงิน ฟ้องกลับครับเต็มคาราเบล FC น่ะก็รอติดตามตอนต่อไปว่าเกน่าฮิ ยังจะปากดีอยู่ไหมเกน่าฮิเป็นแค่หมารับใช้เกิบที่ดาวอังคาร สงสัยไหมว่าทำไมเกิบไม่เอาชื่อของตัวเองเป็นผู้ร้องกลัว มันก็รู้อยู่ว่าถ้าร้องไปน่ะไม่เข้าฐานความผิด โดนฟ้องกลับอย่างแน่นอน มันเลยใช้ชื่อเกน่าฮิที่ดาวอังคารเป็นชื่อคนร้อง งานนี้น่ะมันแน่นอน ผู้ใหญ่ไฟเขียวมาแล้วให้ซัดกลับทุกกระบวนท่าตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปฝากถึงเกน่าฮิและเกิบ กับสิ่งที่เกิบน่ะใช้ให้เกน่าฮิ มาโดนเองบอกไว้เลยว่าเรียบร้อยแน่ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ถึงนี้ครับเกิบเอาอีกแล้วออกมาว่าอาแปะอีกแล้วอาแปะน่ะที่มันพูดคือใครทนายนิทัศน์ออกมาเล่นทนายนิทัศน์ ทนายนิทัศน์น่ะจากดาวอังคารเกิบจากดาวอังคาร เรื่องที่ผมน่ะจะพูดต่อไปนี้จากดาวอังคารสู้ทนายนิทัศน์ไม่ได้ มาบอกทนายนิทัศน์ว่าให้กลับบ้านไปเถอะให้เลิกเป็นทนายเถอะ แล้วก็ให้หยุดพาดพิงเจ้าหน้าที่ที่ดาวอังคารเถอะ เราน่ะเป็นประชาชนเราสามารถพูดได้ มันมีขอบเขตมันมีข้อกฎหมายอยู่ ทนายนิทัศน์ก็รู้ข้อกฎหมายมึงไม่ต้องไปเสือกบอกเขาเกิบหัวร้อนออกมาด่าทนายนิทัศน์เขารุ่นพ่อมึงแล้ว เกิบมึงน่ะมันคนละรุ่นกับเขา ออกมาว่าทนายนิทัศน์ทนายนิทัศน์น่ะแกมีความรู้จบเนติบัณฑิตมาก่อนมึงเพราะฉะนั้นน่ะมึงน่ะ เอาเวลาที่ออกมานั่งว่าทนายนิทัศน์ไปดูแลตัวมึงดีกว่า ไปดูแลคดีของมึงน่ะดีกว่าอาแปะที่พูดคือทนายนิทัศน์ ออกมาขู่อีกว่าเดี๋ยวจะโดนคดีหมิ่นเจ้าพนักงานอาแปะเขาน่ะไม่ได้เอ่ยชื่อองค์กรเขาก็พูดในวิสัยทัศน์ในมุมมองของเขาแค่นั้นเอง ออกมาขู่เขาทำไมเล่า เก็บทรงไม่อยู่ใช่ไหมอาการมันเป็นยังไงความรู้สู้เขาไม่ได้แค้นที่อาแปะไปทำอะไรให้มันเจ็บลึกๆที่หลายคนไม่ทราบออกมาข่มขู่ทนายนิทัศน์เขาน่ะไม่สนใจคนอย่างมึงหรอกเพราะคนอย่างมึงน่ะไม่มีค่าอะไรเลยเกิบฟังนะ เกิบน่ะหัวร้อนเนี่ยช่วงนี้น่ะเป็นอะไรโดนหนักใช่ไหม ตอนนี้น่ะเห็นนั่งอยู่อยากจะไปแวะไปหามึงเหลือเกินเกิบหยุดพฤติกรรมชั่วๆสักทีเถอะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ นาทีรู้โลกรู้ ทำไมไม่เอาตามทนายดีๆไม่เอาตามกันมึงน่ะไปไหนอย่าคิดว่ากูน่ะไม่รู้กทม.หรือนนทบุรีน่ะอย่าคิดว่ากูไม่รู้ หูตากูน่ะเป็นสับปะรด มึงโทรหาอาแปะกำลังวางแผนให้อาแปะน่ะกลับมาเล่นงานลุงอีกครั้งชั่วไหมล่ะ แต่พอดีน่ะอาแปะติดงานอาแปะน่ะไม่กลับมาเพราะรู้ว่ากระแสลุงพลตกแล้ว แต่ให้คำชี้แนะแนะนำไอ้นี่น่ะชั่วไหม พยายามไปดึงอาแปะกลับมาในเรื่องของลุงกับป้าที่ดาวอังคาร มึงน่ะที่เข้าไปหาอาแปะเพื่อที่จะเล่นลุงกับป้าอาแปะไม่เล่นด้วยเพราะอะไร 1. การเดินทางใช้งบประมาณเท่าไหร่ 2. ค่าที่พัก 3. ค่ากิน แล้วทุกวันนี้นะอาแปะก็โดนคดีที่ดาวอังคารฟ้องอยู่เยอะแยะไปหมดน่ะอาแปะยังจะเอาตัวไม่รอดเลยมึงน่ะก็ยังจะชวนเขาไปเล่นลุงชั่วไหมข้อมูลนี้น่ะ 100% ไม่ใช่คอนเทนต์ มันกะว่าจะกลับไปหาอาแปะจับมืออาแปะปรึกษาอาแปะอาแปะเลยบอกว่าเอางี้ละกันต้องการให้ผมช่วยเหลือ เดี๋ยวผมน่ะจะแนะนำให้ จะไปร้องที่ไหนร้องเรียนที่ไหนน่ะเดี๋ยวผมร้องให้ คนอย่างมันน่ะไม่ได้มีความรู้อะไรเลยโง่ดักดานไปคัดลอกเขามาทุกอย่างแม้กระทั่งการร้องเรียน หนังสือคำร้องมึงน่ะก็ไปก๊อปปี้เขาหมดเลย แล้วมาอวดว่า เป็นตัวเองทำแต่ที่ไหนได้คนที่อยู่ให้ข้อมูลมันน่ะก็คืออาแปะที่ดาวอังคาร มันจะดึงอาแปะกลับมาแต่อาแปะน่ะไม่กลับมาเพราะว่าอะไร เขารู้ว่า ถ้ามาน่ะ ที่นี่มีค่าใช้จ่ายทุนทรัพย์ก็ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนไม่มีสปอนเซอร์เพราะลำพังคดีตัวเอง ประกันตัวน่ะยังใช้หลักทรัพย์ใช้เงินมากมายก็กำลังสู้คดีตัวเองอยู่ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับคลิปนี้จะออกมาพูดในกรณีที่แอดบัตรถูกผู้ชายคนหนึ่งข่มขู่มีการพาดพิงถึงยายอุ่น นั่งขอทานต่างๆนานาว่าแอดเบนซ์ ช่วยอย่างนั้นอย่างนี้ พาดพิงไปถึงใครหลายคนมีชู้ต่างๆนานา คลิปนี้จะเล่าเป็นนิทานจากดาวอังคารจะฝากไปถึงตัวละครต่างๆที่มโนเองจากดาวอังคารฝากถึงน้าตอเต่ากับผัวของมันน่ะที่ออกมานั่งทำคลิป ด่าเขาว่าเขามีการท้าต่อยท้าตีกันในกรณีนี้ FC มีความคิดเห็นอย่างไรวันนี้น่ะก็หลุดออกมาอาการพฤติกรรมต่างๆ หลุดบ่อยๆดี สังคมน่ะเขาจะได้เห็นเริ่มเห็นอะไรบางอย่างในตัวของคุณ ที่เขาสงสัยในตัวของคุณออกมาเลยถ้าคุณน่ะจะเล่นโซเชียลก็ออกมาเต็มตัวเลย แอดบัตรไม่ได้กลัวอะไรคุณอย่ามาข่มขู่อะไรกันคุณต้องดูภรรยาก่อนว่าเป็นยังไงก่อนที่คุณจะออกมาว่าคนอื่นพวกผมน่ะก็ไม่ได้กลัวคุณหรอกช่วงนี้ไม่เข้าใจว่าอาหารเม็ดหมดหรือยังไง ออกมาแล้วก็ออกมาเลยออกมาให้สังคมได้เห็นเลย ว่าพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้จากดาวอังคารเป็นยังไงตอนนี้น่ะก็เริ่มหลุดออกมาแล้ว ระวังนะ เจ้าหน้าที่น่ะจับตาดูคุณอยู่ไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้จับตาดูคุณเมื่อวานน่ะคุณก็ได้หลุดออกมาพวกคุณน่ะมันร้ายลึก คุณน่ะควรที่จะไปดูภรรยาคุณก่อนทำคอนเทนต์แซะคนนั้นคนนี้แซะผม ผมน่ะไม่ว่าทำคอนเทนต์แซะคนที่คนอื่นเขาก่อนน่ะคุณน่ะหัดดูภรรยาคุณด้วย นางต่อเต่าน่ะไม่ธรรมดากรุณาเตือนภรรยาคุณด้วยอย่าให้มันเยอะไปยุสายลับน่ะคุณหัดแหกตาดูบ้างภรรยาของคุณทำคอนเทนต์อะไรความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับเกิบออกมาดิ้นออกมาว่าย่าอาชิน่ะเจ้าน้ำตาเป็นคนรับใช้ลุงและป้ามีคนอยู่เบื้องหลังให้การแจ้งความแจ้งความไม่เข้าระวังโดนแจ้งความกลับเกิบฟังนะหลักฐานมึงน่ะไม่เห็นถ้ามึงเห็นหลักฐานมึงจะร้องไม่น่าเลยสายลับไม่น่าพูดแบบนี้เลย ที่ตอนนี้น่ะมันออกมาดิ้นเพราะอะไรเพราะเขาน่ะอยากเห็นหลักฐานหลักฐานส่งให้ทนาย10คนทนาย10คนก็พูดเป็นสิ่งเดียวกันว่าหมิ่น ในข้อความแชทไลน์ที่สายลับได้ไปคุยกับใครเกิบก็ออกมาขู่ย่าอาชิอีกแล้ว ถ้าแจ้งความไม่เข้าระวังโดนแจ้งความกลับ ผมน่ะอยากบอกเกิบว่าถ้าคดีไหนไม่เข้าไม่แจ้งหรอกเราก็พอจะมีความรู้ เราน่ะพอจะมีทนายให้คำปรึกษาเราส่งไปให้ทนายหลายคนดูพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหมิ่นประมาทแน่นอน อย่าไปทำคอนเทนต์ขู่ย่าอาชิเลยเขาน่ะไม่ได้กลัวหรอกเพราะเขาไม่ได้ทำอะไรผิด คนที่น่ากลัวคือสายลับสายลับไปด่าเขาเกิบแหกตาดูบ้างไม่รู้อะไรผิดไม่รู้อะไรถูกปิดหูปิดตาไม่รู้อะไรผิดชอบชั่วดีไม่รู้เลยเหรอไม่รู้เลยหรือว่าไงหรือว่าโง่ เตือนสติเกิบที่ดาวอังคารทำคอนเทนต์กันน่ะคุณน่ะไม่เห็นหลักฐานไงหลักฐานนี้น่ะไม่ถึงมือคุณหรอก เกิบน่ะไม่มีคอนเทนต์อะไรแล้วเนาะเกิบน่ะก็ ไม่แตกต่างอะไรจาก นี้หรอกนะการศึกษามึงน่ะสูงสะเปล่าแต่ความรู้มึงนี่น่ะขี้เล็บเลย เมื่อก่อนน่ะว่ากูไปข่มขู่สายลับแก่ๆคุณน่ะยังไม่เห็นหลักฐานคุณอย่ามาพูดเลยนะหลักฐานมันอยู่ในมือผมแล้ว